สิบสาม ซีรีส์จีนรักโรแมนติกน่าดูครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ สนุกครบรส ไม่อยากพลาดความฟินต้องดูค่ะ สาวกซีรีส์จีนทั้งหลาย หรือใครที่ไม่ใช่ก็เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ความฟินความสนุกกำลังพร้อมเสิร์ฟ หากใครกำลังตามเก็บ หรือหาดูซีรีส์จีนรักโรแมนติกน่าดูครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่บอกเลยว่าเราได้มัดรวมเอาไว้ที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ทำการรวบรวมคัดมาเฉพาะซีรีส์จีนน้ำดี สนุกครบรส การันตีได้เลยว่าท่านจะสนุกจนจิกหมอนขาดกระจุย แค่ดูตอนแรกก็ติดหนึบยันเช้า เรื่องความดีงามของพระนางบอกเลยคำเดียวว่าเต็มสิบให้ร้อย แต่ละเรื่องนั้นดีตั้งแต่พล็อตไปจนถึงงานโปรดักชันกันเลย เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่งลมหนาวและสองเรา ในเรื่องเล่าถึงพระเอกหลินอี้หยาง เขาเป็นอดีตนักกีฬาสนุกเกอร์เด็กที่ได้แชมป์ระดับภูมิภาคตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แต่ด้วยความเป็นคนเลือดร้อน และไม่มีความเห็นใจคนอื่น เขาทะเลาะกับกรรมการในการแข่งขัน ทำให้เขาได้รับโทษให้พักการแข่งขันเป็นเวลา สาม ปี อาจารย์ของเขาต้องการให้เขาไปขอโทษกรรมการในวันนั้น ในพฤติกรรมที่เขาทำผิดแต่เขาไม่ยอมรับ จึงถูกไล่ออกจากสมาคมเขาหายตัวไปเป็นเวลาหลายปีจนถึงอายุ ยี่สิบเจ็ด ขณะนั้นเขากำลังศึกษาต่อปริญญาโทที่คณะนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชื่อดังในฟินแลนด์ เขากำลังทำเรื่องเรียนจบและได้เจอกับนางเอกอินกัวในบาร์เล็กๆชื่อ Redfish ขณะที่เกิดพายุ เธอมาเพื่อแข่งขันสนุกเกอร์ระดับโลกเป็นปีแรก เธอมาเป็นเพื่อนน้องชายล่วงหน้าก่อนการแข่งขัน เพราะน้องของเธอกำลังจะเข้าศึกษาต่อในต่างประเทศเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเธอ แต่ชีวิตเขามักไม่เคยมีเวลาว่าง เขาทั้งทำงานเรียนเปิดคลับสนุกเกอร์ เขาต้องนั่งรถไปกลับเพื่อมาหาเธอในเวลาที่พอทำได้ เขามักไม่รู้จะพูดยังไงกับเธอ เพราะกลัวว่าพูดออกไปแล้วจะทำให้เธอรังเกียจเขา จึงได้แต่ชวนเธอกินข้าวเพื่อหาข้ออ้างได้ใกล้ชิดกับเธอ คำพูดตรงๆ จากผู้ชายที่ไม่เคยมีแฟน และการแสดงออกของเขา ทำให้เธอตกหลุมรักเขาเช่นกัน ถึงแม้ในตอนแรกเริ่มจะระแวงกับพฤติกรรมของเขา ต่อมาด้วยการ support อยู่เบื้องหลังของเธอ ทำให้เขาหวนคืนสู่วงการสนุกเกอร์อีกครั้ง จนกลายเป็นแชมป์ระดับโลก แต่เพราะหัวหน้ากรรมการที่ตัดสินโทษเขาในตอนนั้น คือแม่ของนางเอก ทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาและเธอจึงจับมือกันและก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆอันดับที่สอง ขอบคุณที่มีเธอ ในเรื่องเล่าถึงอันจือเชีย นางเอก หญิงสาวที่มีฐานะยากจน เธอพยายามทำงานทุกอย่างที่พอจะทำได้ เพื่อช่วยแบ่งปันภาระให้พ่อ เพราะเธอและพ่อกำลังจะซื้อบ้านหลังใหม่ วันหนึ่งเธอเจอพระเอกหลินท่า ที่ผ่านมาซื้อเกี้ยวชุดสุดท้ายที่เธอเป็นคนทำเอง หลังจากนั้นเขาและเธอก็ได้เจอกันตอนไปสมัครงาน ทั้งสองต่างตกหลุมรักกันและกัน หลังจากเรียนจบก็ตัดสินใจไปใช้ชีวิตด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่งพระเอกกลับเริ่มมีอาการผิดปกติของร่างกาย เขาไม่สามารถขยับแขนได้อย่างที่ต้องการได้ และเริ่มหกล้มบ่อยครั้ง เมื่อไปตรวจกลับพบว่าเขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคที่ไม่มีทางรักษาได้ เขาตัดสินใจเดินออกจากชีวิตของเธอ เพื่อไม่อยากให้เธอลำบากไปด้วย แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็รู้ความจริง และกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาอีกครั้ง ท่ามกลางความเจ็บปวดกับการเผชิญโรคร้าย เขายังมีเธอเพื่อนและครอบครัวที่คอยดูและจับมือเขา ข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านั้น ขอแค่เขายังอยู่กับเธอแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่สามรักไม่เคยจางไปจากใจ ในเรื่องเล่าถึงหวงองจือ นางเอก เธอได้ยินข่าวว่ากวนเฉาเพื่อนสมัยเรียนกำลังจะแต่งงาน และเขาได้เชิญเพื่อนที่เคยอยู่กลุ่มเดียวกันมาร่วมงานด้วย ทำให้นางเอกมีโอกาสได้พบกับเพื่อนสมัยเด็ก และกลับมาสร้างสัมพันธ์กับรักครั้งเก่าอีกครั้ง ความทรงจำในวัยเยาว์ มิตรภาพ คำสัญญาระหว่างเพื่อนรักวัยเด็กจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เจียงอี้พระเอกเพื่อนสมัยเด็กที่เขาและเธอต่างมีความรักแก่กัน แต่เพราะต่างแยกย้ายกันไปเติบโตตามเส้นทางของตัวเอง ทำให้ขาดการติดต่อกัน แต่เมื่อมีโอกาสมาพบกันอีกครั้ง บทพิสูจน์ความรักครั้งใหม่ จึงได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับมิตรภาพที่สวยงาม บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่สี่ เล่ห์รักแดนสนธยา ในเรื่องเล่าถึงเจียนโม่หราน นางเอกเธอเป็นดีไซเนอร์ และกำลังต้องการนายแบบมาสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง เธอเห็นเขา เฮาจินหยาน พระเอก น่าสนใจจึงตัดสินใจเลือกเขามาเป็นนายแบบ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเข้าใกล้เขาและหมายมาดเอาเขามาเป็นแฟนของตัวเอง เพื่อเขาจะได้ทำงานให้เธอ แต่เธอกลับคาดไม่ถึงว่ากลับเป็นตัวเธอเสียเองที่ตกหลุมพรางเขา เพราะเขาคือเพื่อนสมัยเรียนที่แอบหลงรักเธอมานาน เขาจึงตกลงเป็นแฟนเธอ และย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอ และทำงานเป็นนายแบบให้เธอ แต่ความจริง เขาเป็นถึงท่านประธานแห่งบริษัทใหญ่ที่คอยช่วยนางเอกอยู่เบื้องหลัง บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่สี่ เล่ห์รักแดนสนธยา ในเรื่องเล่าถึงเจียนโม่หราน นางเอกเธอเป็นดีไซเนอร์ และกำลังต้องการนายแบบมาสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง เธอเห็นเขา เฮาจินหยาน พระเอก น่าสนใจจึงตัดสินใจเลือกเขามาเป็นนายแบบ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเข้าใกล้เขาและหมายมาดเอาเขามาเป็นแฟนของตัวเอง เพื่อเขาจะได้ทำงานให้เธอ แต่เธอกลับคาดไม่ถึงว่ากลับเป็นตัวเธอเสียเองที่ตกหลุมพรางเขา เพราะเขาคือเพื่อนสมัยเรียนที่แอบหลงรักเธอมานาน เขาจึงตกลงเป็นแฟนเธอ และย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอ และทำงานเป็นนายแบบให้เธอ แต่ความจริง เขาเป็นถึงท่านประธานแห่งบริษัทใหญ่ที่คอยช่วยนางเอกอยู่เบื้องหลัง บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ ห้า ป่วนรักคุณชายตัวปลอม ในเรื่องเล่าถึงฉินห้าว พระเอกเขาแอบอ้างเป็นจีเฉิงชวน ทายาทของบริษัทเฉิงเทียนกรุ๊ป พี่ชายต่างแม่ที่หายตัวไป เพราะเขามีเหตุผลบางอย่าง และเธอ ซ่งหยา นางเอก เธอมีสายตาที่เฉียบแหลม สามารถจับโกหกได้ไม่เคยพลาด เขาและเธอมีเหตุให้ต้องแต่งงาน กลายเป็นสามีภรรยาปลอมๆ จากความเกลียดขี้หน้าในตอนแรก แต่เมื่ออาศัยอยู่ด้วยกัน ไม่นานทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันและกัน จนยากจะถอนตัว เรื่องสามีภรรยาปลอมๆ กลายเป็นเรื่องที่เขาและเธอ อยากให้เป็นเรื่องจริง แต่งานที่ได้รับมอบหมายและเป้าหมายของทั้งคู่ ทำให้มีเรื่องต้องผิดใจกัน บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ หก สูตรลับรักรสหวาน ในเรื่องเล่าถึงหลี่ไน่ นางเอก เธอกับพระเอก เจียงเจี้ย รู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็ก เมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง พระเอกกลายเป็นเชฟหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรง และนางเอกต้องเข้าแข่งขันกับพระเอก เพื่อเป็นเชฟระดับ ห้า ดาว เธอจึงปลอมตัวเข้าไปเป็นลูกศิษย์ของพระเอก ในร้านอาหารเพื่อสืบข้อมูล แรกเริ่มทั้งคู่ต่างไม่ถูกขี้หน้ากัน แต่เพราะความใกล้ชิดที่เกิดขึ้น กลายเป็นความรักที่พัฒนาควบคู่กับการแข่งขันทำอาหาร บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ
Because there are so many things that I left unsaid.
อันดับที่ เจ็ด อย่ารักฉันเลย ในเรื่องเล่าถึงนางเอกเย่เชียนหลิง เธอเป็นถึงดาวมหาลัยที่มีความสามารถในการวาดภาพกราฟิกและเล่นเกมได้เก่งมาก เธอรู้จักพระเอกกู้ศิลผ่านการเล่นเกม และไม่เคยรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใคร นางเอกหลงรักพระเอกตอนเจอกันในงานแข่งเล่นเกมยิงปืนที่มหาลัย และแอบปลื้มเขามาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ ตอนนี้เธออยู่ชั้นปีที่สามและกำลังฝึกงานอยู่ที่บริษัทเกมแห่งหนึ่ง ด้วยความเบื่อหน่ายหัวหน้างาน จึงคิดลาออก แต่วันที่เธอตัดสินใจยื่นใบลาออก เธอกลับเจอกับพระเอกที่เข้ามาทำงานในแผนกที่เปิดใหม่ และเธอต้องการจีบเขาจึงได้พยายามเพื่อกลับเข้ามาทำงานในบริษัทเดิมอีกครั้ง และเดินหน้าจีบเขา แต่พระเอกดันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เธอก็คือคนที่เขาเจอในเกม และชวนเธอเล่นเกมเกือบทุกวัน เขาไม่รู้ว่าคนที่เขาแอบชอบคือเธอ จึงปฏิเสธเธอไปต่อหน้าทุกคนในมหาลัยในวันเรียนจบ นางเอกเสียใจและเลือกที่จะตัดใจ แต่พระเอกดันรู้ความจริงว่าเธอคือคนที่เขาแอบชอบ จึงพยายามหาทางเพื่อไถ่โทษและจีบเธออีกครั้ง บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ แปด ในวันที่รักผลิบาน ในเรื่องเล่าถึงเฉินไม่ตง พระเอกในช่วงวัยรุ่น เขาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นหัวแข็งไม่ยอมใคร จนเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ทำให้เขามีมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไป กลายเป็นอีกคน เขาเลือกที่จะทำอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าศพ และบังเอิญได้เจอกับนางเอกจ้วงเจีย เพราะตอนเด็กเคยประสบอุบัติเหตุ จนทำให้พิการเสียขาไปข้างหนึ่ง แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ยังคงทำทุกทางเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น เลยเลือกเข้าไปทำงานในเมือง เมื่อทั้งคู่เจอกัน คนหนึ่งขาด อีกคนหนึ่งเติมเต็ม จนก่อเกิดเรื่องราวความรักที่สวยงาม แต่เรื่องราวจะราบรื่นสมดังหวังได้หรือไม่ บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ เก้า กับดักรักบอสตัวร้าย ในเรื่องเล่าถึงเฉิงเหยา นางเอก เธอเรียนจบทนาย แต่บังเอิญต้องทำงาน ในบริษัทที่แทบไม่ให้เธอได้ใช้ความรู้ในสิ่งที่เรียนมาเลย จนสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจลาออก ตั้งใจจะสมัครงานที่ใหม่ ซึ่งบริษัทที่ว่าคือบริษัทของพระเอก เฉียนเหิง เขาเป็นประธานที่เข้มงวด จริงจังกับการทำงานมากคนหนึ่ง แต่เขากลับมีปัญหาเรื่องการนอน เพราะความบังเอิญ เขากับนางเอกต้องมาอยู่ร่วมห้องเดียวกัน เขากลับพบว่าทุกครั้งที่นางเอกทำอาหาร และฮัมเพลงในครัว จะทำให้เขาหลับอย่างง่ายดาย ด้วยความใกล้ชิด เขากลับพบว่าได้ตกหลุมรักเธอไปแล้วอย่างไม่รู้ตัว จากที่เคยดุก็ไม่กล้าทำให้เธอร้องไห้อีก เขาคอยสอนและให้โอกาสเธอได้เรียนรู้ จนสามารถยืนอยู่ในฐานะทนาย ที่คู่ควรกับเขาได้ บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ สิบ อุบัติรักข้ามจักรวาล บอกเล่าเรื่องราวความรักระหว่างหยวนเซี่ย เด็กสาวที่เติบโตมาพร้อมความยากลำบาก ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น หัวใจของเธอก็ได้รับการเติมเต็มไปด้วยความรักของเว่ยจื่อชี ชายหนุ่มที่คอยอยู่ข้างๆเธออยู่ตลอดเวลา และต่างฝ่ายก็ต่างมีใจให้กัน แต่พอเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้น ทำให้หนทางความรักของทั้งคู่ คือการเสียชีวิตของหยวนเซี่ย ทำให้เว่ยจื่อชีต้องพบแต่ความเจ็บปวด จนเขาได้ข้ามมิติไปยังจักรวาลคู่ขนาน และพบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เขาเลยตั้งใจที่จะใช้โอกาสครั้งนี้ ทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักของเธอและเขา มีจุดจบที่สวยงามไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม อันดับที่ สิบเอ็ด รักนี้ทีละสเต็ป ในเรื่องเล่าถึงปู้ราน นางเอก เธอเป็นหนึ่งในลูกหลานตระกูลดัง ที่น้อยคนจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับตระกูลนี้ เพราะบิดาเธอรับผิดแทนพี่น้อง ทำให้ต้องติดคุกทั้งที่ไม่ได้เป็นคนทำ ตระกูลของเธอกำลังมีปัญหากับพระเอก ลู่เฉินหยาง ทั้งคู่พบกันด้วยความบังเอิญ แต่เพราะเหตุการณ์ที่ตระกูลของเธอมีปัญหากับบริษัทของเขา และเธอต้องการให้คุณย่าออกเงินรักษามารดา จึงเสนอตัวเป็นคนเข้าไปล้วงความลับและทำลายชื่อเสียงของเขา หลังจากตกลงรับปากคุณย่าไป เธอก็เริ่มปฏิบัติการเข้าไปสร้างความสนิทสนมกับเขา ด้วยการสมัครเข้าไปทำงานในบริษัท และหาโอกาสเข้าไปในงานเลี้ยงของเขา แต่แล้วด้วยพรหมลิขิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้ทั้งคู่เริ่มตกหลุมรักกัน จากความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น จากการต้องการเพียงผลประโยชน์ กลายเป็นการกระทำที่เริ่มสั่นคลอนความรู้สึกของคนทั้งคู่ เธอจะเลือกทำเพื่อความรักหรือจะเลือกความกตัญญู บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ สิบสอง สุดท้ายคือเธอ ในเรื่องเล่าถึงไม่เฉิงฮวน นางเอก เธอคบหากับแฟนหนุ่มซินเจียเลี่ยงมานาน และกำลังวางแผนจะแต่งงานกัน แต่วันหนึ่งเธอกลับพบว่าเขาไม่ได้ยากจนอย่างที่เคยบอกเธอ และทางครอบครัวของเขายังหาหญิงสาวที่มีฐานะพอกัน มาเกี่ยวดองด้วย นางเอกเป็นเพียงพนักงานในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นมีผู้อำนวยการคนใหม่ เพิ่งมารับตำแหน่งแค่วันแรกที่เธอเจอเขา เหยาจือหมิงพระเอก เธอกลับถูกไล่ออก เพราะออกรับผิดแทนคนอื่น แต่เพราะเธอไม่อยากถูกไล่ออก จึงขอโอกาสแก้ตัวกับเขา พระเอกคิดว่านางเอกเป็นหมากที่ดี ในการช่วยให้เขาได้ร่วมงานกับว่าที่พ่อตาของเธอ เพราะไม่อยากกลายเป็นหมาก เธอจึงเลือกเดินออกมา แต่วันหนึ่งเธอกลับมาเจอกับเขา ในฐานะหลานชายของยายเฉินซูเจิน ผู้มีพระคุณของเธอ เธอกับเขาได้ช่วยกันดูแลคุณยาย ทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้กันและกัน จนพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคู่รัก บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ อันดับที่ สิบสาม ขอให้เธอเจอแฟนแบบฉัน ในเรื่องเล่าถึงเย่หาน พระเอก เขาเป็นบรรณาธิการนิตยสารชื่อดัง ที่บังเอิญจับพลัดจับผลูมาชอบนางเอก หลี่เซียวเซียว ครูพละที่หลงชอบเพื่อนของเขา แต่ระหว่างที่เขาช่วยเธอ กลับเริ่มชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่คอยสอนคอยบอกนางเอก ให้เดินเกมจีบเพื่อนของตัวเอง กลับเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาควรให้เธอจีบเพื่อนเขาต่อหรือเปล่า จนสุดท้ายก็ตัดสินใจสารภาพรักกับเธอ จนทั้งคู่ตกลงเป็นคนรักกัน แต่กลับเกิดเหตุการณ์เรื่องราววุ่นวายเข้ามา เพื่อเป็นบทพิสูจน์ความรัก ความฝันของพวกเขา บทสรุปเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต้องไปติดตามดูกันค่ะ เพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนมาแนะนำแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ